ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง JuniorStyle นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาบอกวิธีการสำหรับใครนะคะที่อยากเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะในแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ โดยที่ว่าแบบผู้ติดตามยังไม่ถึง 1,000 คน เราก็สามารถที่จะ ขายของได้ในช่องทางนี้นะคะ ก่อนที่ว่าจะไปดูกันนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการนะคะในการที่ว่าเราขายของในช่องทางแอปพลิเคชัน TikTok โดยที่ว่าแบบผู้ติดตามเราไม่ถึง 1,000 คน บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่ถึง 1,000 คนก็แบบไม่สามารถขายของได้ไม่ใช่นะคะก็คือสามารถที่จะขายได้เราแล้วอีกอย่างก็คือมันเป็นช่องทางที่เราสามารถสต็อกสินค้าโดยที่ว่า มันจะเป็นสำหรับในการแบบสำหรับสายคอนเทนต์ที่ชอบการรีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะ เชื่อมบัญชีตัวนี้จาก แอปตัว TikTokSeller ได้นะคะ แล้วก็รายได้มาจากตรงไหนรายได้ก็มาจากการที่ว่าเราถ้าเกิดมีการแบบเราเพิ่มสินค้าลงในวิดีโอของเราแล้ว มีคนกดสั่งเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากตรงนั้นนะคะ ก็วิธีการทำนะคะ เราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยก็ให้เพื่อนๆนะคะโหลดแอปพลิเคชันนะคะ TikTokSeller มาจากนั้นนะคะทำการเชื่อมต่อบัญชีนะคะ กับบัญชี TikTok ของเรานะคะ ให้เรียบร้อยนะ แล้วเป็นยังไงต่อนะคะเดี๋ยวนะแป๊บ แอปพลิเคชัน TikTokSeller หน้าตามันก็จะอันนี้จูเนียร์ได้เพิ่มตัวที่เป็นยืนยันข้อมูลไปแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบเพิ่งมานะคะ ให้เข้าไปตรงที่เพิ่มเอกสารนะคะ เป็นการตรวจสอบนะคะว่า ชื่อนามสกุลเรานะคะ ตรงกับบัญชีของ TikTok หรือเปล่า จากนั้นนะคะ เขาจะให้ใส่ชื่อเบอร์โทรศัพท์ อีเมล แล้วก็เลขบัตรประชาชนนะคะ จากนั้นก็ ยืนยัน เมื่อเราส่งเอกสารครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรารอแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็ TikTok เขาก็จะทำการตรวจสอบนะคะ ว่าแบบถูกต้องหรือเปล่า อะไรข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า เมื่อสำเร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นไอ้หน้าตาของ TikTokSeller เนี่ยค่ะ มันก็จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆกับเมนูหลังบ้านนะคะ ว่าคำสั่งซื้อค่ะ ถ้ามีคนกดมากดสั่งซื้ออ่ะ มันก็จะขึ้นว่าแบบรอจัดส่งรอรับหรือว่าการ ก็คือขึ้นสถานะในการขายสินค้าว่าแบบตอนนี้มันอยู่ในสถานะไหนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเราก็สามารถที่จะเพิ่มช่องทางในการเพิ่มสินค้าของเราเองได้นี่ตรงที่คำว่าเพิ่มสินค้า มันก็จะให้เราใส่ข้อมูลนะคะ ว่าแบบสินค้าที่เราต้องการขายมีอะไรบ้าง แล้วก็ใส่ภาพสินค้าชื่อสินค้าคำอธิบายนะคะ ไปจากนั้นเราก็ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ถ้าสมมติว่าวิธีการที่ว่าเรา เพิ่มสินค้าของผู้อื่นโดยที่ว่าเราไม่ต้องสต็อกสินค้าเองนะคะ ก็ให้เรานะคะไปตรงที่ หน้า TikTok เราเลย จากนั้นอ่ะมันก็จะขึ้นเมนูให้เรายืนยันให้เรากดตอบรับไปเลยค่ะ เรื่อยๆจนแบบมันขึ้นคำว่าของคุณการเปิดร้านค้าของคุณสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ขึ้นประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราก็มาสังเกตนะคะ ในหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ก็จะมีตะกร้าเพิ่มมานะคะ ให้เราติ๊กไป ให้เราเลือกไป อันนี้ก็คือรายการสินค้านะคะ ที่จูเนียร์เคยแบบ เพิ่มลงในโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าแบบเราทำคอนเทนต์ปุ๊บแล้วเราขายได้ค่ะ ตรงนี้เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการทำคลิปตรงนี้นะคะ จากการขายสินค้าช่วยเขาโปรโมทสินค้านะคะ วิธีการเพิ่มให้เราไปที่เข้าสู่ TikTok Shop ปุ๊บ จากนั้นนะคะให้เลือกคำว่า มันก็จะมีคำว่าเพิ่มสินค้าของตัวแทน ร้านค้าของคุณmanage product รวมไปถึงค่าคอมมิชชั่นนะคะ อันนี้ก็คือถ้ามีการกดซื้อหรือว่าอะไรนะคะ เราก็จะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นจากการขายสินค้านะคะ แต่นี่จูเนียร์เพิ่งลองทำนะคะ ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเยอะแยะก็ยังไม่ได้ค่าคอมจากการที่ว่ามีคนมาซื้อสินค้า จากนั้นให้เราเพิ่มสินค้าของตัวแทน มันก็จะมีสินค้าแบบเยอะมากๆเลยให้เราแบบเพิ่มนะคะ ว่าแบบเราอยากจะทำคอนเทนต์คลิปไหน ต้องการแบบขายสินค้าประเภทไหนนะคะ มันก็จะมีหมวดหมู่อยู่ว่าสำหรับคุณโทรศัพท์อุปกรณ์ ความงาม และของเครื่องใช้เสื้อผ้าสตรีของใช้ในบ้านรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าเราต้องการเพิ่มสินค้าประเภทไหนไป เราก็เพิ่มไป ถ้าเราแบบจูเนียร์แบบอยากจะเพิ่มในส่วนของนี่มันก็จะบอกว่าเห็นปะมันจะมีแบบรายละเอียดสินค้าปุ๊บแล้วก็มันจะมีคำว่าถ้าสมมติว่าขายชิ้นนี้ได้อะจากหน้าโปรไฟล์เราจากการจิ้มลิงก์ของเราอะค่ะเราก็จะได้ค่าคอมเพิ่มนะคะ 22.50 บาท โอเค อันนี้เดี๋ยวจูเนียร์ลองเพิ่มไปนะคะ เกี่ยวกับชุดนอน 150 บาท เพิ่มปุ๊บ พอเราเพิ่มเสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูนะคะว่า มันมาหรือเปล่า โอเค นี่อันนี้หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะปุ๊บ ก็ตะกร้านะคะ เห็นปะมันก็จะมาอยู่ในเพิ่มในหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เรียบร้อยแค่นี้ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะขายสินค้าโดยที่ว่าเราแบบไม่ต้องสต็อกสินค้าก็ได้ แต่แบบบางคนอาจจะแบบไม่รู้ว่าผู้ติดตามต้องครบ 1,000 ก่อนถึงจะขายได้ 1,000 คนก็คือสามารถจะไลฟ์ได้นะคะ แต่ว่า อันนี้ก็คือข้อเสียก็คือเวลาที่แบบถ้าสายที่ว่าชอบทำคอนเทนต์อ่ะก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ในการที่ว่าถ้าผู้ติดตามเรายังไม่ถึง 1,000 คน 1,000 คนยังไลฟ์ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะทำคลิปรีวิวสินค้านะคะ ที่จะในการแบบหารายได้อีกทางหนึ่งได้ แต่ว่าเหมือนถ้าสินค้าไหนที่เราเคย F จากแบบใน TikTok แล้วแบบมันโอเคอะค่ะ เราก็ทำการที่จะ โปรโมทรีวิวสินค้าตัวนั้นก็ได้นะคะ เพื่อที่จะอย่างน้อยมันก็แบบเราไม่ต้องไปเสียเงินในการแบบซื้อสินค้านั้นเพิ่มนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะวิธีการนะคะเพิ่มตะกร้าสินค้านะคะสำหรับผู้ติดตามใน TikTok ที่ยังไม่ถึง 1,000 คนนะคะ ก็อันนี้ก็ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการแบบการหารายได้นะคะ เราก็จะเอาใจสายแบบชอบทำคอนเทนต์แต่ว่ายอดผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 ใช่ไหม ก็สามารถลองเอาวิธีของจูเนียร์นะคะ ไปลองทำก็ลองใช้กันดูได้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามตรงไหนหรือข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นลงมาใต้คลิปนี้ได้นะคะ ถ้าแบบไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยตาม Facebook ที่แบบให้ไว้ท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องจูเนียร์ด้วยนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ